ครับ สวัสดีพี่น้องมาท่าน มื้อนี้หมากเล็บแมวก็จะมาหาหมากต้องเข้ากะ หมากเล็บแมวก็จะมาหาไส่มองไว้ถ่าหมากต้อง มื้อแลงให้หมากต้อง CHANNEL มายาม มื้อนี้ก็มาไส่ด่างพี่น้อง น้ำขึ้นมื้อวานมา โอ้ ได้แต่กุ้งมื้อวานนี่ ปลาก็บ่มี โอ้ บรรยากาศเขาเจ้ากำลังเฮ็ดนาพี่น้องช่วงนี้ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนาพี่น้อง บู๊ แต่เขาเจ้าปั้นดิน มื้อนี้จะมาไส่ด่างเยอะ ได้มาแล้ว ไปเพิ่นไปห้วยแล้วบัดนั้น มาไส่ด่าง โอ้ น้ำขึ้นพี่น้องมื้อวาน หลายครับ ไปตามผมมา โอ้ บรรยากาศดีครับ แดดดีมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศดี มาคนเดียวบ่มีน้องมานำมื้อ ลองดู ใส่ถิ่มไว้แล้วมารอลุ้นกันตอนแลงนะพี่น้องเด้อ น้ำเย็นเถอะวะ โอ้ น้ำเย็นเลยพี่น้อง โอ้ เย็นเย็น เอา เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ววะ พี่น้องเอ้ย อ๋อ ได้ พี่น้องเอ้ย เอานี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องมาใส่ด่างมื้อนี้ เอามื้อแลงให้น้องชายมาเบิ่งมันสิคือบ่ ปกติพวกผมก็มาใส่จั่งซี้ ใส่ตัดปากทางมันเข้าไปตรงนี้เลย โอ้ คักอยู่พี่น้อง มื้อแลงเด้อ มื้อแลงมาเบิ่งผลงานกัน
สวัสดีครับ มื้อนี้จะพากันมายามมองกับหว่านแห นี่ครับทีมงาน
สวัสดีครับ
คลิปบ้านๆ หมากต้อง CHANNEL นะครับ ฝากกดติดตามด้วย ครับ นายพรานออกหน้าหมู่ไปแล้วครับ นายพรานจะพาแล่นเด้อ แม็กซ์บ้านนี่บ่ โอ้ เป็ดบ่
ได้นกเป็ดเป็ดเลยกลับบ้านเลย
ไปเบิ่งมองกันเด้อ
มันมาน มันมาน
บ่ไปนำบ่ <laughs> ก็ไปกู้มองเข้านั่น ไปครับพี่น้อง ไปกู้มองกันเฮา มองใส่ไว้แต่เช้าพุ้นครับ ผมบ่ได้มาใส่ ไอ้สอนลาวเป็นคนมาใส่ เข้ากะเช้า ลาวเข้ากลางคืน ได้เปลี่ยนกันมาครับ คนหนึ่งใส่ ผมเลิกงานมาก็มายาม สิคือบ่บุญ เมื่อวานนี้ก็มาสอน <laughs> น้ำขึ้นครับ โอ้ น้ำไหล โอ้ ป๊าด หญ้าคือหลายแท้วะ งัวมาเลี้ยงเด้ มองพุ้นครับ มองพุ้น โอ้ มีแต่ปลาน้อยบาดนี้ โอ้ ตกน้ำ อามเอ้ย บ่แม่นดินตัวนี้ โอ้ โอ้ย งานเข้า ตกบวกพี่น้อง ตกบวก โอ้ย นี่แหละ ว่าแม่นมันเป็นดินอยู่นี่ ว่าแม่นตัวนี้ โอ้ โอ้ มันออกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมา ครับผม กู้ขึ้นมาแล้ว ครับ ปลา ที่แรกว่าสิใส่ค้างคืน มื้ออื่นจั่งสิมากู้ คือสิบ่มีเวลามาครับ เพราะว่าเฮ็ดงานมื้ออื่น ได้ปิ้งอยู่ครับ พอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง ไปครับ ปลดปลาแล้วครับบัดนี้ มาฮอดห้องแล้ว พอได้ปิ้งอยู่ครับ เลิกงานก็หาอยู่หากินคือเก่า ปลาขาวน้อย ตากแดด ทอดกินกับตำบักหุ่งบ้านเฮาคือสิแซ่บเนาะ ไว้ใส่ค้างคืนไว้อยู่ครับ พอดีว่า ย้านบ่มีเวลาไปปูมันเลย บ่กล้าเสี่ยง ย้านตื่นบ่ทัน มื้ออื่นเฮ็ดงาน ปลาน้อย น้ำมาใหม่นะครับ ปลาน้อยปลาใหญ่หลาย บ่กล้าลง น้ำหลายโพด บ่คือช่วงหนึ่งมันแล้ง ลงลุยได้อยู่ น้ำมันหลายนะ นี่ครับปลา ปลากา <laughs> อยู่นี่ก็มีปลากากันเด้อ ตัวใหญ่อยู่ครับ มันเป็นมีแต่บ้านเฮาบ่แม่นเพิ่น นี่ก็มีคือกัน กาใหญ่ ครับ กา ปิ้งสุดยอดคือกันเด้อครับ ได้ตัวใหญ่ส่ำนี้จักห้าหกตัวนี่ โอ้ สุดยอดเลย แต่มองอันนี้มันถืกแต่ปลาน้อย ปลาน้อยปลาใหญ่ถืกเบิดครับ มองประเทศนี้ บ่คือมองบ้านเฮา มองบ้านเฮานี่เลือกไซส์ได้นะครับ 4 เซน 5 เซน มักปลาใหญ่ก็ 12 เซน มามักปลาน้อยก็ 2 เซนครึ่ง 3 เซนนะครับ แต่มองประเทศนี้เลือกไซส์บ่ได้ครับ ถืกคู่ปลา ว่าแต่ตำนี่แม่นเสร็จเบิด ได้ฮอดปลาใหญ่ปลาน้อยมีเบิด นี่นะครับ ปลาได้มาแล้วครับ คั่วแล้วเรียบร้อย ตัดหัว เอาไส้ออกเรียบร้อยนะครับ ผมว่ามื้อนี้ว่าสิทอดนะครับ ทอดแกล้มกับน้ำมะขาวนี่นะครับ เพราะว่ามันได้บ่พอสิเฮ็ดหยังครับ เลยว่าสิทอดครับ ทอดเอา คือสิเป็นกับแกล้มนะครับมื้อนี้ ครับ คลิปบ้านๆ หมากต้อง CHANNEL ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิไปเฮ็ดหยังนั่น ให้พ่อพี่น้องกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ